ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ ครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนลงทุนแต่นะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับสำหรับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับราคาก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวพุ่งขึ้นมานะครับสูงสุดก็อยู่ที่ราคา 0.00379 บาทนะครับก็ประมาณ ตีเลขกลมๆนะครับ3780นะครับประมาณ 0.003780 นะครับก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับก็ ยังไม่สามารถข้ามในส่วนของเส้นสีน้ำเงินนะครับจุดตัดเส้นนี้นะครับและผ่านขึ้นไปยังแนวต้าน ที่ 0.0039 บาทนะครับที่ผมได้อัปเดตนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับยังไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคานะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 0.0034 บาทนะครับซึ่งเป็นแนวรับนะครับก็สำหรับจุดนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับในส่วนของเหรียญ Luna Classic ของเรานะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบจุดเดิมที่เราได้อัปเดตไว้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับในส่วนของจุดแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวรับนะครับสำหรับแนวรับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับแนวรับจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับแนวรับจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวรับจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับและแนวรับจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับซึ่งก็เป็นในโซนของฝั่งแนวรับนะครับ สำหรับในส่วนของ จุดเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีอยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับก็เปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับนะครับ ในส่วนของกราฟนะครับสามารถทะลุขึ้นมาได้นะครับ ครับก็ในส่วนต่อไปนะครับมาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านกันบ้างนะครับ ก็สำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0048 บาทนะครับ แนวต้านจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.0053 บาทนะครับ และแนวต้านจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0060 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับ สำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เป็นเพื่อนที่ดูในกระดานเทรดที่เป็นดอลลาร์นะครับ ครับก็สำหรับในช่วง2วันที่ผ่านมานะครับวัน2วันที่ผ่านมา ก็ปรากฏการณ์นะครับของเหรียญ Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวราคา 90,000 ดอลลาร์นะครับจะอยู่ที่ประมาณ1 Bitcoin นะครับก็ทำให้เหรียญเอาคอยทุกเหรียญนะครับพุ่งทะยานขึ้นนะครับ ประมาณ 10% นะครับบางเหรียญก็ขึ้นไป 100% นะครับบางเหรียญก็ 1,000% นะครับ 500% นะครับขึ้นอยู่กับแต่ละเหรียญเอาคอยนะครับที่มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปนะครับก็สำหรับในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ปรับตัวขึ้นมาจาก 0.0028 บาทนะครับพุ่งขึ้นมานะครับณแนวต้านที่เราได้อัปเดตไว้นะครับครั้งก่อนนะครับทะลุขึ้นมาได้นะครับ และตอนนี้นะครับอาจจะปรับตัวขึ้นมานะครับยังแนวต้านต่อไปนะครับ เสียดายนะครับจุดนี้นะครับกราฟตกลงมาก่อนนะครับไม่งั้นนะครับเห็นแนวต้านใหม่แน่นอนนะครับที่ 0.0044 บาทนะครับก็น่าเสียดายนะครับในส่วนนี้นะครับไม่สามารถ ทะลุในส่วนของแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับทำให้กราฟร่วงลงมานะครับแล้วก็มาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มนะครับมาอัปเดตแนวโน้มกันต่อนะครับสำหรับรูปแบบของแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับโอเคนะครับมาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดในส่วนของราคานะครับ มีแนวโน้มปรับตัวทะลุขึ้นมานะครับอย่างจุดแนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับก็ในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ สำหรับรูปแบบของแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จะ ทะลุขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ 0.0039 บาทนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็จะ ทำเทรนขึ้นมานะครับยืนเหนือเส้นสีน้ำเงินนะครับประมาณนี้นะครับ และผ่านขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ 0.0044 บาทนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านจุดที่2นะครับสำหรับ ในส่วนของการ ปรับตัวชนที่แนวต้านที่ 0.0044 บาทนะครับ ก็ขอให้ราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวดันตัวเองขึ้นมานะครับ สามารถมีแนวโน้ม ทะลุในส่วนของจุดแนวต้านที่ 0.0039 บาทขึ้นมาได้นะครับ สำหรับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นการปรับเทรนครั้งใหญ่นะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับ ในส่วนของแนวต้านจุดต่อไปนะครับสบายเลยนะครับถ้าเกิด ผ่านขึ้นมาในส่วนของแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในส่วนของราคานะครับก็มีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับก็ให้เพื่อนๆวิเคราะห์กันไปด้วยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับการเทรดนะครับโอเคนะครับในส่วนของจุดต่อไปนะครับเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบของเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดราคานะครับยังไม่สามารถพุ่งขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ 0.0039 บาทนะครับถ้าเกิดเป็นในส่วนของจุดเทรนขาลงนะครับ ราคานะครับก็จะทะลุลงมายังจุดแนวรับที่ 0.0034 บาทนะครับ ก็ในส่วนของรูปแบบการปรับตัวของกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของเทรนขาลงนะครับ ก็ถ้าเกิดราคานะครับยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปนะครับณแนวต้านที่ 0.039 บาทนะครับก็ในส่วนของกราฟนะครับก็จะปรับตัวลงมานะครับทะลุในส่วนของจุดแนวรับจุดที่1นะครับที่ 0.0034 บาทนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็จะพุ่งลงมานะครับยังจุดแนวรับจุดที่2ที่ 0.0029 บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตามลำดับเลยนะครับผมก็ ทำให้เพื่อนๆดูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของจุดนี้นะครับ ถ้าทะลุจุดแนวรับจุดนี้มานะครับก็มาเจออีกแนวรับหนึ่งนะครับที่ 0.0026 นะครับ ผ่านลงมาอีกนะครับก็จะมาเจอแนวรับที่ 0.0022 บาทนะครับตามสเต็ปนะครับ ก็สำหรับในส่วนของ การวิเคราะห์การอัปเดตจุดนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนลงทุนแต่นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ สำหรับในส่วนของการอัปเดตจุดนี้นะครับ ก็สำหรับการปรับตัวของกราฟนะครับผมก็มีแนวโน้มว่านะครับคิดว่าราคาก็อาจจะ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับณแนวรับที่ 0.0034 บาทนะครับอาจจะขึ้นไปแตะณแนวต้านนะครับที่ 0.00 ประมาณ 38 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับอยู่ที่แนวระดับแนวรับ และแนวต้านนะครับ2แนวนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมานะครับและปรับตัวลงมานะครับ และขึ้นไปใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะปรับตัวลงมานะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับดูควบคู่ไปด้วยนะครับสำหรับ การวิเคราะห์นะครับโอเคนะครับก็ สำหรับการอัปเดตของผมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับและถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับก็พยายามนะครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็มา To the Moon นะครับไปด้วยกันนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ท้ายคลิปนะครับเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับการทำคลิปวิดีโอนะครับมาคอมเมนต์มากดหัวใจให้ด้วยนะครับหรือจะฝากเป็นค่ากาแฟก็ได้นะครับอยู่ในช่อง ขอบคุณนะครับช่องรูปหัวใจนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็มาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ